ไลนี่ว่ะ
เห็นแล้วอยากเจออยู่มาร์ตี้อ่ะอยากเจอเนิร์ดมาร์ตี้ชิบหายเลยตั้งชื่อบอกว่าอยากแตะพวกมาร์ตี้ได้ไหมเนี่ย ใครทิ้งไฟใส่กูวะมาเหอะไม่กลัว
อยากเจอตัว เดิน
ใครก็ได้อ่ะ
มาติ
อย่าแฮกพอกูไม่ซีกูตายโง่ๆหลายรอบแล้ววันเนี้ย ไม่ซี
แฮกมัน report ได้ไหมอ่ะ
ดีได้ บ้านเล็กกว่าปั่นสี่
มันสามเนี่ย
ปั่นสี่มันได้ปั่นสี่คน ไม่กูไม่ปั่น
ไม่สี่คนนะ
อุ้ยเบลลี่ชุกไม่ได้ว่ะกูแตก เรียบร้อยแตกหนึ่ง
อะไรวะพี่
กูยังไม่แตกแต่กูจะแตกแล้ว กูจุกคิวดี้ไม่ได้ว่ะ
เล่นตอนนี้ เล่นตอนนี้ผมก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
กูจุกลูน ลูนเอาละ
ฮะ
ลูนลูนผีอย่ามา
แก่ทีไปทุกทีมลินแล้วจบแหละ
อย่ามาอย่าเพิ่งมาเพื่อน มาว่ะ มาว่ะ
โป่งรูเหรอวะ เกิดง่ายเกินไอ้หย่อยนะ
เออได้โทเทมแต่กูแตกมาดิ คุ้มคุ้มคุ้มอยู่เพื่อนได้ปั่นไฟได้
คุ้มอะไรวะคุ้มอะไรวะ
คุ้ม
พี่ได้เปิดของพี่เนี่ย
ก็บอกแล้วให้เล่นเซตนี้ไม่คุณต้องฝึกเซตนี้ให้ได้เว้ยเพื่อมาลง Pro League season หน้า คือ perk ที่พี่ใส่อ่ะพี่เลือก perk มาแล้วคือกัดฟันขนนกที่พี่จะใส่เซตนี้เล่นพี่ว่าพี่จะได้ขนนกกับกล่องนะประเด็นคือมีคน
ใส่สี่เปิด
ไม่มันแค่ใส่แค่2 perk
ใส่
มันใส่2 perk 3คน3 perk 1คนเซอร์อะ
อ๋อ อ๋อ
ไปอ่านกฎไปอ่านกฎไม่รู้กฎเฉยไม่อ่านกฎไล่อ่านกฎเฉยกู คือมันจะมีแค่ทีมเชิญ ทีมเชิญเราจะสามารถตกลงกันได้ สมมติทีมเชิญจะเป็นทีมพี่เอกนะทีมเชิญจะใส่แล้วแต่ perk อะบางคนใส่ perk เดียวเห็นป่ะทีมเชิญ ใส่กี่ perk ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น
แป๊บเดียว
Pro League จริงๆอ่ะเขาให้ใส่แค่2 perk อ๋อไม่ฮิวกูด้วยสวยเพื่อนกูแตก
ไม่อยากหิวป่ะ
ข้ามใส่กูจะฝึกตัวเอง
ฝึกตัวเอง
ไม่กูเล่นกับมึงกูใส่2 perk ได้ปะกัดไอใส่ขนนกกับกล่องได้ปะ กูอยากได้ perk กล่องอ่ะ ผีอยู่ไหนวะน่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ perk กล่องมี เราฝึกตัวเอง โอ้โหกูทำอะไรไม่ได้เลยว่ะกูเจ็บอย่างเงี้ยไม่มีใครให้คุยด้วย เพิ่งหาโทเทมใส่ดีกว่า
ปั่นไฟ ปั่นไฟ
ต้องดูไม้ก่อนอ่ะกูยังไม่ปั่นอ่ะมีคนปั่นในนี้ไม้ตรงนี้แผ่นหนึ่ง
เครื่องไม่เดิน
มาตรงนี้มีแผ่นหนึ่งหน้าบ้านแดง เล่นโซโล่ต้อง ระวังตัวดูไม้ก่อนกูยังไม่ปั่นอ่ะกูวิ่งดูไม้ต่ออ่ะ
40%
ดูไม้ก่อนนะเพื่อน
แล้วโชว์ชุดไฟโชว์ชุดไฟทำไมเดี๋ยวก็ล้มตายหาย
ตรงเนี้ยเนี่ยข้างขวามีไม้แผ่นหนึ่ง เครื่องมีตรง มีเครื่องตรงนี้เครื่องหนึ่งแล้วเครื่องตรงนู้นเครื่องหนึ่ง โอเค
อืม
พยาบาลสวย เอาเครื่องติดกันนี้ได้เหรอ อ๋อไม่มีใครจะฮิวกูเลยใช่ไหม สวยเพื่อนฮิวปั่นคนละเครื่องเลยว่ะดูมันทำ ถ้าบิวเล่นเดี๋ยวตาแรกกู test บิวก่อนถ้าบิวสามารถแบกกูได้กูจะใส่ perk แข่งไปคือสัตว์ก็ใส่กัดฟันเอ้ยใส่ขนนกกระกล่องเว้ย
อะไรเนี่ย
ใส่2 perk จริงแล้วกูต้องฝึกตัวเองอ่ะใส่2 perk อ่ะ
ผมยังโหลดไม่เสร็จเลยผมจูมาเลยวะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็โหลดเสร็จค่อยมา แล้วไม่ต้องลบทิ้งนะเก็บไปก่อน
ไม่ต้อง อ่ะ
ไม่โหลดเสร็จตรงเนี้ยเดี๋ยวมึงก็เล่นตามที่เสร็จมึงลบทิ้งไม่ต้องลบเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โหลด patch ซะด้วยที่มันอัพ patch อัพครั้งหน้าอัพวันที่10นะ10 เดือน 9ถ้าก่อนตัวใหม่มาวันที่10ไม่10ก็9อ่ะ
ช่างมันเถอะไม่สนหรอก
ถ้ามึงกลับมาเล่นมึงแบกกูได้กูจะเปย์ให้มึงตัวใหม่นะเนี่ยว่าตัวใหม่ตัวก่อนหน้าตัวใหม่กูไม่เปย์ซื้อเอาเอง
ฮะ
มันมีตัวเดสลิงเกอร์อีกตัวหนึ่งของขวัญได้คนเดียว อ้าวติ๊งติ๊งสวยว่ะเพื่อน
อ่ะฮะ
ตัวกูส่องแล้วตัวที่มึงไม่มีคือเดสลิงเกอร์เว้ยกับตัว เนี้ยตัวล่าสุดไม่มีแน่นอน กูส่องแล้วเมื่อกี้ มีอะไรบ้าง
ส่องอะไรส่องกระตีม
ส่อง stream ว่ามี DLC อะไรบ้างไง เฮ้ยเพื่อนจุกนานอยู่นะเฮ้ยเก่งว่ะ นานอยู่นานอยู่แต่ไม่รู้มันหมดแบตหรือเปล่าแต่นานมากกูบอกเลยนานจัดจัด เฮ้ยเฮียเนี่ยโหลแนนซี่ แนนซี่พ่อมึงตาย
โดน
แนนซี่พ่อมึงตายแนนซี่เดี๋ยวเม็กเม็กไอ้เหี้ยเม็กกูนึกว่าแนนซี่เม็กพ่อมึงตายโหลยังไม่หยุดอีก พ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย
ออกสิ
พ่อมึงตายกูแช่งให้ตายไอ้เหี้ย
โดนอีกอะ ไปด่ามัน
โอ้ยไม้หมดแบบจริงด้วย
เล่นไงมัน
แต่นานอยู่นะไม่ไม้หมดแมปแต่ถือว่านานมากเลยนะสองเครื่องอ่ะแต่ไอ้หยอยปรับใหม่โหดนะเว้ย
ก็ว่าไปเล่นเนี่ย
นะแต่นานมากเลยนะไม่ไม้ฝั่งนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่มั่งโนวันหรือเปล่าล่ะ เป้าไหม
โอ้
กูบอกเลยนะกูไม่ช่วยนะ
ไม่ช่วย
อ้าวกูมา solo rank กูไม่ค่อยช่วยคนอยู่แล้ว จริงๆขี่แคมป์นี่กูชอบเลยออกสาม
อะไรพี่
ไม่อะมาสองคนเอ้ยมึงมาคนเดียวกูไม่ค่อยช่วยใครอยู่แล้วแต่เล่นสองคนก่อนจะช่วยมึงก็ได้ ดูสถานการณ์ก่อนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ถ้าผียืนกินแคมป์ยืนแคมป์เลยช่วยไม่ได้วะไอ้หย่อยด้วยมีบอลโล่ด้วย
โอ้โห
ผีอยู่ไหนอะ
เฝ้าดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ กูไม่เห็น ไม่ช่วยได้ แทงหลัง มีไหมล้มอยู่แล้ว ยังประตูไม่เปิดเพื่อน หรือเปิดแล้ววะโอ้ยไม่เปิดเลย อุ้มไหม
รู้ว่ามีทางไหน
กูเปิดก็ได้อะกูล่อเปิดให้อ่ะ กูต้องเปิดแล้วอ่ะต้องกูละ แต่ถ้าผีหันมาหากูกูวิ่งเลยนะกูไม่รอด้วยไม่มีสปินไม่มีตายยาก โอเคสวย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
โอเคมีโอ้ยมีล็อกมีหน้าต่างด้วยไอหน้าต่าง ไอ้กันหน้าต่างเออพูดอะไรของกูเนี่ย
หน้าต่าง ล้มเลย ไม่กล้าไล่สุดหรอก
มาเพื่อนมึงต้องมาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่มี
อย่า
perk หนีกูได้แค่นี้แหละมา ดิ ไม่บล็อกด้วยกูอะ เออมาเถอะเพื่อน เออสวยเพื่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยคอเด็ด
คอ
คอเด็ดไอ้เหี้ยคอเด็ดรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยคอเด็ดมองไม่เห็นด้วยกูมองไม่เห็นรอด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 
แต่ว่า อะไรอะ
รอดเฉยเลยไอ้เหี้ย มึงดู perk กู
ได้ รอแป๊บนึงอาจจะเสร็จแล้ว
รอดรอดรอได้รอได้
เออพี่
คือ perk กูมันช่วยไม่ได้มึงดู perk กูด้วยฮัลโหล เหี้ย
ก็รู้ก็รู้